เขาไม่ต้มนี่วะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มานี่ดอก
ปลาหมึกเนี่ย
ต้มก็ต้มเถอะย่างมันก็ต้องแค่ด้วย
ก็มีต้มก็มี
คนน่ะเดี๋ยว
ต้ม
ย่างก็ได้ต้มก็ได้
มันก็มา
เออก็แล้วแต่
ต้มดิ
ไม่ต้มก่อนไหมเนี่ย
เราก็ลองกิน
ก็เลือกเลย
ก็
มันโดนฟัน
ย่างก็ได้ต้มก็ได้
ก็ใส่นั่นดิ
กับซุป
ใส่เลยใส่นี่เลยใส่นี่เลย
มันก็รู้อยู่
ปลาต้มกับซุกวันนั่นนี่
มันยังไง
ต้มแล้วให้มันสุกว่ะต้มไม่ได้หรอ
บดต้องกันเนี่ย
มันเนี่ยก็ย่าง
ก็นี่ดิ
ใส่เลยเดี๋ยว
ใครจะย่างก็ย่างใครจะต้มก็ต้มนี่เลยเออ
ทุบไปเลยเออนั่นแหละ
เองไปกินกระหล่ำกับดิบๆอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวแต่ที่ย่างที่ต้ม
เออ
กินได้แค่อิ่มนี่
เบียร์ปลอมอ่ะ
เรียบบอมเลย บอมแล้วช่างวิ่งตามกันมันไม่ได้ขนาดหากัน
ไม่ใช่แล้วกินหมูกระทะแล้วหิวน้ำ
โอ้โหน้องโอมกินหมูกระทะเราไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอีก
หนวดยาวตรงวะ
เอามา
กินเลย มันยิงได้หรอกแต่มันยิงไม่ได้ก็ไม่เอามาหรอก
อันนี้ยิงนี่เท่าไหร
เออขนาดเด็กก็รู้อยู่มันยิงน่ะ
สามร้อยนี่
เออถ้าไม่ยิงไม่มีตังค์ซื้อดอก
สี่ร้อยหกสิบ
เออช้ำเถอะ
ของเกเหลือหลายเนี่ยนะ
อะไร
เหลือหลายนี่ของ
เงินเงินเงิน
พันหมดแล้ว
นี่
ลักษณะไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปยิงเลย
ไอ้มมมสามอ่ะมสามสาม
เออ
โอ้ยเอาไว้ใส่กินกับบันนี่ก็ได้ดอก
สามสามเดี๋ยวสี่พัน
สี่พัน